อือหือ
มือเนี่ย ขึ้นนิดนึง
ต้องใส่แห้งตอกครับ
ครับ
เบรกยกลอยยกลอยขยับมาทางนี้หน่อย ขยับมานี่หน่อย
เนี่ยมันมาพื้นตรงๆเนี่ยมันหันตรงๆเนี่ย เอียงเกม
วางนี่วางนี่
เออพกบล็อกมายิงพร้อมพี่น้อง บล็อกลมนะครับ บล็อกมือ
เอาปะ เอาแล้ว
แห้งดีครับ
โอ้
ถ้ามันได้องศาจะเข้าง่ายมากนะครับนี่นะอาจจะองศามันยัง
บน
บ่ทันใดนะครับต้องขยับหาอีกหน่อย
ขึ้นหน่อย
อ๋อ เอาเครื่องเอาลงดิ ลง
ร้อยแล้ว
อ๋อ ดูลงนี้ อีก อ่า ผ่าน
ดึงลงอีก มาลองใหม่ดิ
มันเอียงว่ะ เอียงมันไม่ตรง
โอ้แห้งดีครับ
เฮ้ยเป็นไงเจอของแท้
เออของแท้ สุดแล้ว
อ๋อ ระวังเลย
ยายมองพี่น้องยายมามองนี่ครับตรงโน้น องศาเมื่อกี้มันเอียง ตอกบ่เขาครับ
เอาลองไงให้พอดิ
เออ ประมาณ เอามาตั้งตรงๆนี่ไม่ได้แล้วเนี่ย ให้มันตั้งขนานพื้นอ่ะ
เอาลองตั้งมาดิ อ๋ออ๋ออ๋อ เอายึดแป๊บหน่อย
แรงจิ๊บ ลองอย่างนี้เยอะตีไปสองที
เฮ้ย
เอาลองอย่างนี้เยอะตีสองที
โอ้โห สถานมือเลยครับ โอ้ตัวหน่อยๆแรงดีขนาดครับ นี่แหละเขาเอิ้นบักขามขอเดียวนะ ชนขอบฝั่งนู้นนะครับ
ต้องวางวางนี่เนี่ย
ครับ นี่พี่น้องถ้าเป็นรถใหญ่ๆสลักใหญ่ๆเขาต้องมีตัวล็อกอยู่นี่ครับ จะมีหูล็อกแบบนี้นะครับไม่เหมือนรถเล็กนะครับรถเล็กจะใช้การอ่า
อ๋อ ทำได้เลย
สลักขัดอีกทีนึงหรือว่าน็อตขัดนะครับอันนี้เป็นรถใหญ่นะครับแห้งงัดแห้งอ่าหมุนมันเยอะ ต้องใส่หูล็อกแบบนี้ครับผม อ่ะเหลืออีกนิดเดียวพี่น้อง อ่ะตรงรูแล้วมั้งนี่อ่ะไปแล้วครับ
มาแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
แรงแรงเหมือนกันนะเนี่ย
เออเฮอเขาล็อกแล้วลงเขาล็อกแล้วเฮ้ย
แล้ว ใกล้แล้ว ไม่เข้าใกล้แล้ว
เออเฮ้ยไกลหมดหมดแล้ว
ใกล้หมดแล้ว ออกแม่งตาม ต่ำไป นะขึ้นเลย ขึ้นแล้วพี่ อันเนี้ย
เรียบร้อยครับ เหลือแต่คันน็อตบัดเนี่ย
เออแข็ง
โอเคครับน็อตรูน็อตตรงกันเป็นอันใช้ได้ครับใส่น็อตแล้ว บ่ต้องออกแห้งขันนะครับในทางมันพกปืนมาพร้อม นะ
อ้าว
บล็อกมือไฟฟ้านะครับพกมาพร้อมยิงปรืดปรืดปรืดเลยนี่ ไม่ต้องออกแรงครับ โอ้โหสบาย แต่ก่อนเนี่ยกุญแจแหวน
เออ เปี้ยเลย
เบี้ยเปล่า
เปี้ย อย่าให้หายนะทีมอ่ะ แต่ทำหูเมื่อกี้มามาหาทีมอีก
เข้าไม่รอด อันไหน
ทีมอ่ะบอกธรรมดาเนี่ย
ขันแน่นครับ
สามสิบสั้น เอ๊ะ ไม่ได้ป่ะ
นี่ครับดูหลักฐานนี่จระบีออกมาเป็นปั้นเป็นปั้นเนี่ยมันบ่งบอกถึงการอัดจระบีของคนขับนะครับ ถ้าถอดสลักแล้วไม่มีจระบีติดมานี่แสดงว่าคนขับนี่ไม่ใส่ใจดูแล อันนี้ถอดสลักทีจระบีหลุดออกมาเป็นปั้นเป็นปั้นเลย ย่องเจ้าของแล้วพี่น้องย่องเจ้าของ เหลือ
เอ็ดชิมหลังมีป่ะ
หลัง เหลือเหล็กหลังครับผมใส่สลักหลังก็จบ ลุยงานได้นะครับ หลังจากถอดไป ซ่อมเป็นเวลาเป็นเดือนเกือนครับผมนี่ โอ้ เบิ่งสภาพเหงือกพี่น้องเด้อ บักไงครับอย่างหนาเลยครับ เล็กหนาขออนุญาตเอาตีนวัดนะพี่น้องโอ้ คักคักคัก อีกห้าหกปีนู่นแหละถึงจะได้เปลี่ยนอีกทีนึงครับถ้าไม่เจองานหิน เจอแต่งานดินนี่โอ้สุดยอดครับนี่ เมื่อกี้สองจุดห้าคิวนะพี่น้องนะ ตักสะใจเลยครับเดี๋ยวเจองานดินนะหาตักเต็มเต็มนี่วิ่งออกได้เลยครับผม มาลุ้นกันครับว่าใส่แล้วนะใส่งานดีบอเดี๋ยวบ่าวอุบลจะมารีวิวให้เบิ่งครับ เหลือสลักหลังอย่างเดียวครับผม เสียอย่างเดียวนะพี่น้องนะหัวน็อต เกี่ยวไม่ได้ล็อกมานะครับ
จริงต้องเอาตัวเมียไว้ข้างนอก
ที่จริงต้องยิงหัวน็อตยิงหัว กันคายไว้ ที่จริงต้องเอาตัวเมียตัวตัวเมียไว้นอกนะครับว่า แล้วเอาตัวผู้ไว้ในนะครับ
นี่ก็ได้
แต่นี้ก็ได้แต่ต้องล็อกนะต้องเชื่อมล็อกครับ ไม่ได้เชื่อมล็อกอย่างนี้นะ
ถ้าไม่มีน็อตอย่างนี้
ตักวันเดียว
ต้องแต้ม
แมนครับ
ถ้าน็อตหัวล็อกอ่ะ
ทางมันว่าถูกต้องครับ ถ้าน็อตเข้าในอย่างนี้มันก็สึกง่ายสึกยากกว่า มันหมดยากกว่าตัวตัวผู้เขานะ อันนี้ว่าถ้าเจอหินนี่วันเดียวนะคายหมดนะครับผมนี่ เดี๋ยวรอดูกันครับ ว่าจะอยู่ จะทนหรือเปล่า แต่บ่าวอุบลคิดว่าจากประสบการณ์ที่เคยเห็นมานะครับ ขันมาแบบนี้ต่อให้แน่นแค่ไหนนะครับเจอหินเข้าไปนะคายหมดแล้วครับผมนี่ เรียบร้อยครับใส่เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่าวอุบลจะนำไปใช้งานครับบายเลยละ อีกขั้นนูนสายพานขาดครับรอสั่งเอาสายพานไปใส่ แต่คงจะได้เอาขั้นนี้ละใส่งานนะครับ โอ้จวดนะครับพร้อมใส่งานขนาดเลย โอ้จาระบีทะลักออกมาเป็นปั้นปั้นแล้วครับ เออเฮ้ยพี่น้องเอ้ย พร้อมลุยครับผม เอ้ย อืม เอ๊ะคือห้องกากากจาระบีร้ายก็สั่นเว้าคือ โฆษณาอย่างดีนะครับตักดีแท้ห้องอากดเดี๋ยวทำการอัดเพิ่มครับพี่น้อง เออคือ จุกๆเลยนะครับ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวใส่งานดีบดีเจอปัญหาอย่างเดียวจะนำมารายงานให้พี่น้องในเบื้องครับผม ขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้อง